ยินดีต้อนรับลูกค้าที่น่ารักทั่วประเทศของพิมพ์นะคะ ค่ะ ตอนนี้พิมพ์ดีบูนนะคะ เข้ามาอยู่หน้าบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์แล้วนะคะกำลังรับสินค้าในระบบไดทูนะคะ ก็คือวนรถนะคะ ไปรับในช่องของการรับไดทูนะคะ อ่าค่ะ กำลังวนรถเข้าไปนะคะ ค่ะ ก็วันนี้พามาชมนะคะ การรับสินค้าค่ะ วนรถไปแล้วค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีและทักทายนะคะ ลูกค้าทั่วประเทศไทยของพิมพ์นะคะ ปลายทางทุกพื้นที่ก็รอรับสินค้าได้เลยนะคะ รอรับสินค้าเช่นเคยค่ะ อ่ากำลังมารับ ดีบูนแล้ว อ่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็วนรถมานะคะ ถึงหน้าคลังสินค้าแล้วนะคะ ของบริษัทนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไปเข้าไปรับสินค้าก่อนนะคะ ทุกท่าน ค่ะ ตอนนี้ก็เซ็นรับสินค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยู่ที่คลังบริษัทเลยนะคะ ค่ะ ก็กำลังรอสินค้าทยอยออกมานะคะ ค่ะ เพื่อที่จะจัดส่งนะคะ ค่ะ วันนี้เช่นเคยค่ะ หลังจากที่ตัวพิมเองนะคะ เข้าไปเบิกสินค้าเพื่อที่จะเติมสต็อกนะคะ ของดีบูนและ สินค้าดีคอนแทคของพิมพ์นะคะ ค่ะ เพื่อที่จะส่งที่เคอรี่ค่ะ ตอนนี้เราก็พบกันที่เคอรี่เช่นเคยค่ะ เป็นประจำทุกๆวันเลยนะคะ ในช่วงบ่ายของทุกวันนะคะ ค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้มีปลายทางหลายพื้นที่เลย แน่นอนว่าในส่วนของดีบูนนะคะ เป็นสารสกัดที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ ดีบูนมีสองชนิดเช่นเคยค่ะ ก่อนจัดส่งนะคะ พิมพ์มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังลังเลอยู่ และยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ในการทานดีบูน ดีบูนนะคะ เป็นนวัตกรรมนะคะ ฟื้นฟูดูแลข้อและกระดูกโดยตรงนะคะ ในอาการเจ็บปวดเรื่องข้อและกระดูกโดยตรงนะคะ ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดแขนขา ปวดบ่าไหล่นะคะ ปวดเอวร้าวลึกๆนะคะ หรือแม้กระทั่งอาการเจ็บปวดเรื่องกระดูกทับเส้นนะคะ ดีบูนช่วยได้ตรงจุดเลยค่ะ ดีบูนชนิดแรกนะคะ เป็นดีบูนผงชงดื่มนะคะ หนึ่งกล่องบรรจุห้าซองนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตในการจัดส่งนะคะ ดีบูนชนิดผงชงดื่ม และเป็นดีบูนชนิดเม็ดแคปซูลตัวนี้เองนะคะ หลังจากที่ทานดีบูนชนิดผงแล้วนะคะ เราก็มาทานดีบูนชนิดเม็ดแคปซูลนะคะ หนึ่งกล่องบรรจุ สามสิบ เม็ดนะคะ ทุกท่านค่ะ และท่านใดที่มีญาติผู้ใหญ่นะคะ และคนที่ท่านรักในครอบครัวนะคะ สามารถแจ้งอาการเจ็บปวดนะคะ หรือว่าโทรเบอร์ตรงมาหาพิมพ์ได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์เดิมเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ เก้า แปด สาม สอง สี่ เบอร์ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ และวันนี้พิมพ์ก็อัปเดตในการจัดส่งสินค้านะคะ สต็อกแน่นๆ แล้วก็จัดส่งทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้นะคะมีปลายทางอยู่ที่ไหนบ้างเนาะ ก็จะเป็นชลบุรีนะคะ ใกล้ๆนี้เองเนาะภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็วันนี้มีอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ รอรับสินค้าได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแดนใกล้ แดนไกลนะคะ หรือจะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะคะ พิมพ์จัดส่งทั่วไทยเลยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังลังเลอยู่โทรหาพิมพ์เบอร์ตรงได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พิมพ์ต้องลาลาไปก่อนนะคะ อัปเดตการจัดส่งเสมอทุกๆวันทุกบ่ายของทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เพื่อกระดูกและข้อเข่า ที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบและสารอาหารอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม สามารถบรรเทาอาการข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมถึงกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรค โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเคลื่อน นิ้วล็อก ปวดข้อ เพิ่มความสมดุลของมวลกระดูก ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เพื่อกระดูกและข้อเข่า